สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูลูกหยีอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ในหน่วยแม่ของฉันครูลูกหยีนะคะ ก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมในวันแม่ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนะคะครูลูกหยีก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงหนึ่งเพลงเกี่ยวกับวันแม่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ารักหม่าม้าคนเดียว เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเพลงนี้จะมีท่าเต้นยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น 7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น 7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงรักมาม้าคนเดียว เต้นตามครูลูกหยีได้สบายๆเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญ สัญลักษณ์ของวันแม่ และวันที่จัดวันแม่กับคุณครูกล้วยไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลูกหยีนะคะ จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมในวันแม่ เด็กๆทราบไหมคะว่ากิจกรรมในวันแม่นั้น มีกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะ ก็ไปเรียนรู้พร้อมๆ กับคุณครูลูกหยีเลยค่ะ กิจกรรมในวันแม่ 1. พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพร แก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และยังมีการประดับธงชาติ และธงประจำสัญลักษณ์ของพระองค์ด้วยค่ะ ข้อ 2 นะคะ การทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปทำบุญที่วัดใกล้ๆบ้านของเด็กๆได้นะคะ และข้อ 3 ค่ะ การนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยมากราบไหว้คุณแม่ เพื่อเป็นการขอพร และเป็นการตอบแทนพระคุณที่คุณแม่เลี้ยงดูเด็กๆมานะคะ การบอกรักแม่ไม่จำเป็นจะต้องทำเฉพาะวันแม่นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถทำได้ทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูลูกหยีต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ คุณครูลูกหยีจะไปเตรียมพวงมาลัยสำหรับกราบไหว้คุณแม่ก่อนนะคะ แล้วพบกับคุณครูลูกหยีได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สำหรับใบงานใบที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆตกแต่งระบายสีนะคะ ภาพวันแม่ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ แต่เด็กๆดูด้านล่างด้วยนะคะ จะมีเขียนคำว่า Happy Mother's Day ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณเพื่อนแล้วก็คุณครูดูที่กลุ่มไลน์ห้องด้วยนะคะ